หนังสือยกเลิกสัญญาละ เออคือว่าพอดีว่าผมไม่ได้มีเวลาเตรียมตัวเลยครับ ฮะ เรื่องแค่นี้ยังต้องมีเวลาเตรียมตัวอีกงั้นเหรอก็แค่หนังสือสัญญาแค่เล่มเดียวนะ ตั้งแต่ที่ผมอยากยกเลิกสัญญากับบริษัทของคุณคุณก็พยายามหลบเลี่ยง และผมเองก็ถดถอยในโชคชะตาตั้งหลายปีสุดท้ายแล้วคุณนึกว่าผมเป็นคนโง่หรือยังไงฮะที่ยังเชื่อคุณเองนะ เอานะพอได้แล้วอยู่ทำแบบนี้ก็แค่ให้หนังสือยกเลิกสัญญาก็แค่นั้นเองไม่ใช่หรือยังไงผมให้คุณก็จบแล้ว มองอะไรของนายล่ะรีบไปเอาหนังสือนั่นมาเร็วเข้า ครับเข้าใจแล้วครับ เอาล่ะประธานหยางคุณลงนามด้วยเข้าใจไหม เฮ้ยนี่ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะที่บริษัทของพวกเราจะฟื้นตัวกลับเข้ามาแบบนี้ถ้าว่าปล่อยเข้าไปบริษัทจะต้องขาดทุนหนักมาก คุณหยาง คุณอย่าคิดนะว่าจะเล่นตุกติกอะไรได้ไม่งั้นผมจะจับมือคุณเซ็นเอง เข้าใจแล้ว เอาล่ะในเมื่อคุณลงชื่อเร็วขนาดนี้ถ้าอย่างนั้นก็ไม่มีเรื่องอะไรแล้วนะ ใช่แล้วก่อนสิบโมงเช้าอย่าลืมไปออกแถลงการเรื่องนี้ด้วยล่ะทุกคนจะได้เข้าใจตรงกัน คุณเข้าใจหรือเปล่าอ๋อไม่มีปัญหาหรอกนะเรื่องนี้โอ้ว่าแต่ว่า สู้เสาคุณไม่ต้องพูดเรื่องที่ว่าคุณออกจากบริษัทของพวกเราได้หรือเปล่าไม่จำเป็นจะต้องเปิดเผยเรื่องนี้ได้ไหม คุณพูดเรื่องนี้ขึ้นมาพอดีเลยนะดีเลยผมจะได้ถือโอกาสนี้พูดไปให้หมดเลยทีเดียว ไปแถลงการให้พวกสื่อมวลชนเข้าใจเรื่องนี้ หรือว่าคุณต้องการให้พวกเขารู้เรื่องในห้องน้ำระหว่างพวกเรา ผมเองก็อยากจะรู้ว่า บริษัทของคุณที่มีทุนนักหนากับความคิดเห็นของประชาชนอะไรจะมีน้ำหนักมากกว่ากัน ไม่นะพี่รองไม่เอานะ ทำไมล่ะเธอดูเด็กคนนั้นสิเด็กคนนั้นเนอะเขายังนั่งในนี้เลยนะไม่เห็นเป็นไรเลย เฮ้ยพี่รองนะพี่รองหวานหวานนะเรียนคุณป้าแถวซูเปอร์มาร์เก็ตบอกว่าไม่สามารถนำลูกๆขึ้นบนรถเข็นได้นะไม่ปลอดภัยนะ อืมถ้าอย่างนั้นก็ได้นะ เออใช่แล้วหวานหวานในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาพี่รู้สึกว่าตัวพี่เองแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆเลยนะ เป็นเพราะว่าพี่ฝึกซ้อมกับหวานหวานบ่อยๆอย่างนั้นเหรอ แน่นอนว่าใช่อยู่แล้วล่ะพี่รองไม่สังเกตเลยเหรอว่าตอนนี้ต่อให้ร่างกายจะกินเยอะมากแค่ไหนแต่ก็ไม่อ้วนเลยนะ นี่มันมหัศจรรย์ขนาดนั้นเลยเหรอแน่นอนสิ นั่นนะท่านอาจารย์ของหวานหวานเคยสอนเอาไว้แล้วนะ เมื่อก่อนหน้านี้เขาเคยทำพวกสงครามมาก่อน คงจะดีไม่น้อยเลยนะถ้าว่าพี่สาม ตื่นมาวิชาพวกนี้คงเหมาะกับเขามากนะ หวานหวานคำนวณแล้วล่ะอีกไม่ช้าพี่สามก็จะตื่นแล้ว ว่าแต่ว่าเธอรู้ได้ยังไงกันล่ะ ก็เพราะว่าหวานหวานเนอะแอบไปหาพี่สามในทุกๆคืนยังไงนะแล้วก็ ช่วยบำบัดให้พี่สาม ฉันเองก็อยากจะรู้เหมือนกันนะว่าอาจารย์ของเธอทำไมถึงได้สอนเรื่องมากมายให้ขนาดนั้นล่ะ นอกจากเรียนหนังสือแล้วก็ดูเหมือนว่าเธอเองก็ทำอะไรไม่เป็นสินะ มีความเชี่ยวชาญในอุตสาหกรรมทางศิลปะก็โอเคแล้ว เออนายน้อยรองครับ ดูเหมือนว่าคุณจะอยู่ใน hot search อีกแล้วเหรอครับ hot search อย่างนั้นเหรอ เรื่องอะไรนะ ยังไงคุณลองดูด้วยตัวเองก่อนดีไหมเหรอครับ